ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายสายันขอพันดุง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตาเท้า สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม รายงานผลข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ และประเด็นท้าทายของโรงเรียนบ้านวังตาเท้า ผู้รายงาน นายสายันขอพันดุง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังตาเท้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ มาเป็นหลักในการพัฒนาสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืน คือการพัฒนาคน และพัฒนาแล้วเห็นผลชัดเจนที่สุด คือการพัฒนาทักษะอาชีพ จากการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ ตามมาตรฐานตำแหน่ง และประเด็นท้าทาย พบว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยได้ดำเนินงานตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล คุณธรรม นำคุณภาพ บนวิถีพอเพียง เป็นนวัตกรรม ป่าตาลโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการ องค์กร ทั้งการแก้ปัญหา และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ มาบริหารจัดการและพัฒนาองค์กร ส่งเสริม สนับสนุน วิเคราะห์ วิจัย และประสานงานด้านวิชาการ รวมทั้งส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนานำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด สามารถบรรลุผลสูงกว่าระดับที่คาดหวัง สอง ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องการบริหารสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพสำหรับนักเรียนบนพื้นฐานแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานโดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ทุกภาคส่วนร่วมกันพัฒนาส่งเสริมทักษะอาชีพสำหรับนักเรียนเพื่อมุ่งคุณภาพผู้เรียน ทั้งในเชิงวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บรรลุผลสูงกว่าระดับที่คาดหวัง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาจากสภาพปัญหาความยากจนในชุมชน หากมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งในมาตรการเยียวยาแก้ไขปัญหา และการพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน ย่อมทำให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่มีเศรษฐกิจครัวเรือนที่สูงขึ้น และมีความพร้อมที่เอื้อต่อสภาพการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ การน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และพระราโชบายด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ มาเป็นหลักในการพัฒนา ซึ่งการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น คือการพัฒนาคน และการแก้ไขปัญหาความยากจน ที่เห็นผลชัดเจนคือ การพัฒนาทักษะอาชีพ และกำหนดรูปแบบการบริหารจัดการแบบป่าตาลโมเดล เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้และมุ่งหวังที่จะขจัดปัญหาความยากจน โดยการพัฒนาทักษะอาชีพ ส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังตาเท้า ร้อยละ แปดสิบ จัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพ สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังตาเท้า มีทักษะอาชีพ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านวังตาเท้า มีรายได้ระหว่างเรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังตาเท้า มีทักษะอาชีพ สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังตาเท้า มีรายได้ระหว่างเรียน สาม ครูโรงเรียนบ้านวังตาเท้า ได้รับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังตาเท้า มีรูปแบบการบริหารองค์กรที่เป็นเลิศ ป่าตาลโมเดล สู่การพัฒนาส่งเสริมทักษะอาชีพ สอง ผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุนโครงการหรือกิจกรรมอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถ มีการกำกับติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สาม ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในสถานศึกษาและภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างดี ภายใต้วัฒนธรรมองค์กร มีคุณธรรมนำคุณภาพบนวิถีความพอเพียง ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน สี่ มีการริเริ่ม พัฒนา คิดค้น ปรับเปลี่ยนวิธีการ และการดำเนินการแก้ไขปัญหาท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ห้า มีทักษะการสื่อสารที่เป็นเลิศ โดยสามารถสื่อสารและส่งต่อองค์ความรู้ ตลอดจนนโยบายแนวคิด และกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เหมาะสม ตามบริบทสู่สถานศึกษาได้อย่างชัดเจน นอกจากโครงการการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนแล้วยังมีประเด็นท้าทายอื่นๆที่ประสบผลสำเร็จ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย สอง โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม โครงการพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานโดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาเพื่อมุ่งคุณภาพผู้เรียนทั้งในด้านวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิตที่จำเป็น ตลอดจนคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างโรงเรียนดีมีคุณภาพตามมาตรฐาน บรรลุผลสูงกว่าระดับที่คาดหวัง